ฟังอีกครั้งนะครับโปรดฟังอีกครั้ง คนที่กลัว ก็กลัวไปตลอดชีวิต คนกล้าเขาก็ทำในขณะที่เขากลัวนั่นแหละครับแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้ นะครับกล้ากับกลัวก็บอกว่าคนกล้าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กลัวเพียงแต่เขากล้าลงมือทำทั้งที่เขายังกลัวถูกต้องไหมครับ เราจะขับรถเป็นถ้าเรายังกลัวอยู่ขับรถเป็นไหมครับ ก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะสตาร์ทกล้าที่จะเหยียบคันเร่งออกไป ในขณะที่เรายังกลัวอยู่นะ กลัวเขาชนเรากลัวเราชนเขาถูกไหมครับแล้วเราก็ขับรถเป็น ถูกต้องไหมครับ สาวเจ้ามีหนุ่มมาจีบก็กลัวกลัวกล้ากล้าแต่ตัดสินใจกับเขาดีตัดสินใจไปเขาไม่ดีจะแต่งงานกับเขาไม่ดี ก็ลองตัดสินใจกล้าตัดสินใจดู ถูกไหมครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ตัดสินใจจะแต่งงานผมจะมีลูกวันนี้ไหมครับ มีไหม เฮ้ยยังกลัวเอาดีเอาไม่ดีเอาดีเอาดีวะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเฮ้ยกลัวกลัวกล้ากล้า วัดไปเลยครับ ความสำเร็จมันอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน แล้วท่านก็ตัดสินใจร่วมงานกับ Unilever ถูกต้องแล้วครับที่ท่านกล้าตัดสินใจในขณะที่กลัว กลัวอะไรครับกลัวถูกปฏิเสธกลัวเสียหน้า กลัวเสียฟอร์ม กลัวเสียใจ กลัวเสียความรู้สึกกลัวเสียเงินกลัวกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วต้องมานั่งยืนพูดเหมือนคุณชินวัตรเขามีหรือเปล่าครับ บางคนกลัวนะครับกลัวประสบความสำเร็จเดี๋ยวกูจะต้องใส่สูทก็มีรับรางวัลกลัวแต่งไม่สวยพอไม่เอาไม่กล้าสมัครกลัวเดี๋ยวสำเร็จกลัวกระทั่งความสำเร็จเนี่ย กลัวเดี๋ยวต้องมา present สินค้ากลัวเดี๋ยวต้องมาขัดขัดถูถูเหมือนคุณชินเขาอะไรขัด accelerator เหมือนสมัยก่อนกลัวกระทั่งความสำเร็จ กลัวทำไมครับ กลัวเริ่มต้นจากอะไรครับกอไก่ลอลิงสระอัวแต่เราต้อง
กล้า
กล้าเท่านั้นครับ กล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำกล้าล้มเหลวกล้าเสียใจทำมันทุกวัน คนนะครับมีอยู่สองสิ่งเท่านั้นแหละครับ ถ้าเราไปชวนแล้วนะครับคือทำกับไม่ ซื้อกับไม่ ทำแล้ว work กับไม่ work ไปแล้วอาจจะเลิกและอาจจะไม่เลิกและไอ้เลิกแล้วกลับมา work ต่อมีไหม
มี
ในองค์กรผมก็มีเลิกไปตั้งนานเพิ่งกลับมา work ก็มี บางคนก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเขาอะใช่ตัวจริง เขาสปอนเซอร์ทิ้ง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  แล้วเขาก็ไป เขาทิ้งไข่ไว้เต็มเลย แล้วคุณรู้ไหมไข่ใบพวกนั้นน่ะประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่ง area ไปเยอะแยะและมากมายรับสโมสรเงินล้าน30 ล้านเยอะแยะแล้วคุณว่ามีไหม upline แต่ละท่านสปอนเซอร์แนะนำท่านมาอาจจะทิ้งท่านไปแล้วก็มีบางคนเป็นลูกกำพร้าอยู่ ยิ้มยิ้มอย่างนี้แสดงว่าเยอะใช่ไหมครับ เขามาถูกที่แล้วถูกทางแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาคือตัวจริง